เอาละครับท่านผู้ชมนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Stardew Valley นะครับสำหรับใน part นี้ก็เป็น part ที่ 9 นะครับ วันอังคารที่ 9 <laughs> นะครับ โอเค นะ เฮ้ยแต่ทำไม Energy เรามันไม่เต็ม วันอังคารที่ 9 เหรอ เอาคลิกผิดตลอดโอเคครับเดี๋ยวดูพยากรณ์อากาศนะครับ วันนี้ แดดตลอดทั้งวันท้องฟ้าแจ่มใสนะครับโอเค ไปลุยกันนะครับทำฟาร์มเรา ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ยังปลูกอยู่นะตัวนี้เป็นมันฝรั่งนะครับ นะยังไม่โตนะ เดี๋ยวผมดูอย่างอื่นดู ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยนะมีตังอยู่600 560นะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันหน่อยนะ ผมว่า energy มันน้อยนะ ระหว่างรอนะครับต้องหาอะไรทำนะ9 โมงเช้าใช่ไหม โอเคเรามีภารกิจอะไรบ้าง เราต้องตอนนี้ภารกิจนี้รู้สึกว่าเราจะต้องอัพ สร้างเราเหรอ โรบินเธอเป็นช่างไม้ท้องถิ่นอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของเมืองนะครับ สำหรับการแลกเปลี่ยนวัสดุ กับเงิน นะเธอจะสร้างสิ่งก่อสร้างในฟาร์มของคุณ คุณจะต้องให้เธอสร้างเล้าหรือโรงนาให้เพื่อที่จะคุณจะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งนะ สร้างโรงเรือนเหรอก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ โอเคทำอะไรได้บ้าง ระหว่างนี้ผมว่าไปหาของป่ารอดีกว่า ถึง9 โมงเช้านะจ๊ะ นี่ไงนี่ไงเนี่ย นี่คืออะไร เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เออว่ะ โอ้เคลียร์ยาได้อ๋อเนี่ย เออเอา โอ้เคลียร์ยาได้นะ พี่นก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  อ๋อตรงนี้มันเป็นภารกิจตรงนั้นนะที่ว่าให้ไปจับหนูปะ ตอนนี้เข้าร้านแล้ว อ๋อผิดร้านครับร้านอาหารมันเปิดเที่ยงนะ ผมก็ลืมไปเลยว่า มันเปิดเที่ยงนะครับ น่าจะลองไปหาโรบินดูนะ ตรงนี้ได้ไหม เอ๊ะหรือว่าเราจะ จับหนูซะหน่อยอะ มันก็ดูน่ากลัวนะ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้คือมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในชุมชนนะครับสำรวจด้านในชุมชนนะ สำรวจนะครับผมต้องสำรวจใช่ไหม มันเป็นอะไรที่รกร้างว่างเปล่ามาก โอ้ มีแต่ความน่ากลัวนะจ๊ะ เราจะต้องมาฟื้นฟูตรงนี้หรือเปล่านะ คอยดูนะ อะไรเนี่ย วับ ผมอ่านไม่ออก ตายเถอะอ้าว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย สุดยังหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม โอเคเที่ยงแล้วไปร้านอาหารกัน นะครับเราจะไปซื้ออาหารนะ เฮ้ยใครเนี่ย ทะเลนี่เหมาะกับการมานะเที่ยวนะอาบแดดนะอเล็กนะฮะ ตัวนี้ร้านอะไรอันนี้ใครเอ่ยมีใครบ้าง อย่าถือจอร์จ สามียายเลยนะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับทุกคนนะจ๊ะ โอเคค่ะ อันนี้คือเจียวเหรอดูเหมือนว่ายังเป็นตอนที่หดชูนะจ๊ะ คุณปรู เข้าผิดบ้านนะเนี่ยเข้าบ้านเขาไปด้วยเฮ้ยใครวะเนี่ย คุณควรจะออกมารับแสงอาทิตย์บ้างนะจ๊ะออริกนะครับ บอกใครอริกผมมาเที่ยงแล้วเนี่ยร้อน ตัวนี้บวก50นะ พลังงานนะครับ โอเค ซื้อมากินซะหน่อย ขนมปังนะจ๊ะ ตอนนี้เรายังค้าอาหารไม่ได้นะครับ แน่นอน ไปเราไป จัดการกับฟาร์มมาก่อน ภารกิจยังติดอยู่นะฮะ อันนี้เราจะเคลียร์ตรงไหนดี ผมว่าเคลียร์ต้นไม้ดีกว่า ตรงนี้เลย ไป เคลียร์ให้มันโล่งนะเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มตรงนี้เลยนะ มาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เราต้อง บริเวณนี้นะผมว่าผมจะเคลียร์ตรงนี้ออก จริงๆน่าจะขยับฟาร์มมาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์เลยนะจ๊ะ ตรงนี้มัน ต้องเคลียร์นะครับในอะไรเคลียร์นี้ไม่ได้เพราะว่าอาวุธเรายังไม่ได้อัปเกรดนะครับ มันตีไม่เข้านะ มาตรงนี้ใช่ไหม ก็น่าจะได้มีต้นไม้นิดหน่อย โอเค ผมจะเคลียร์หญ้าคือรก ตรงนี้ก็ไม้เยอะนะ ขวัญไม่แข็งแรงนะจ๊ะ มีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์นะ ตอนนี้กี่โมงละตอนนี้ เย็นแล้วนะ งั้นก็ต้องเคลียร์ไปก่อน โอเค หญ้านี่เกิดทุกวันนะ ผมน่าจะขยับเดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวนะครับเดี๋ยวจะขยับฟาร์มลงมาหน่อยหนึ่งนะ มาบริเวณนี้นะครับให้มันใกล้น้ำหน่อย รดน้ำได้ปะ พลังไม่พอ ว่าแต่เราคราฟอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้มีกล่องมี snack เอาจริงเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ snack ด้วย545นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ อะไรบ้าง ใช้ตัวอุ้ยอ๋อนี่ไง ทิ้งก่อนไหม จริงๆก็ต้อง ขายก่อน ของป่า ไม้ไว้ไหม เก็บไม้ไว้ก่อนนะครับ โอเคเย็นแล้ว เข้านอนแล้วจ้ะ เย็นไปหรือเปล่า ไม่มีอะไร โอเค การทำฟาร์มของฝ่า36นะฮะ ประมงยังไม่มีนะ นี่อะไร อู้2โกเองนะไม่เยอะนะครับ สวัสดีวันที่10นะครับในฤดูใบไม้ผลินะ จริงๆมันฝรั่งนะครับมันจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ8วันนะ เราต้องดูเวลาดีๆนะ พยากรณ์อากาศวันนี้เป็นยังไงโอเค ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับรายการอาหาร โอเคอันนี้เราดูแล้วนะ เฮ้ยใครเอ่ย มานี่นะครับสวัสดีจ้ะ เธอเคยเห็นเจ้าสุนัขตัวนี้มาก่อนไหม ก็เพิ่งเคยเห็นละจ้ายังไม่เคยเห็นนะ ฉันเจอมันนั่งอยู่ที่ห่างๆเข้าฟาร์มเธอนะคิดว่าไม่มีเจ้าของน่าสงสารนะ เอ๊ะฉันคิดว่ามันชอบที่นี่นะ ไม่คิดว่า ฟาร์มนี้ควรจะมีสุนัขดีไหมสักตัวไหมนะ เอาเลยจ้ะอยากได้สุนัขพอดี ชื่ออะไรดี เราช่างชื่อว่า ดำเนื้อเจ้าดำนะครับเจ้าดำ โอเคเอาละ นะ มีคนเอาหมามาให้เราด้วยเว้ย แหล่งข้อมูลของฉันบอกว่าเธอได้เข้าไปใน เดินด้อมๆมองๆในศูนย์ชุมชนเก่านั่นน่ะสิ ทำไมไม่มาเยี่ยมฉันสักหน่อยล่ะ ที่พำนักของฉันอยู่ที่ตะวันตกของป่าติดลำธารในหอคอยเก่าๆ ฉันอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับหนูตัวปัญหาของเธอก็ได้นะ ลาสโมเดียลพ่อมด ตรงไหนวะเนี่ย หอคอยเก่าๆ โอ้ช่างไม้ มันก็ นี่เหรอ ผมไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ ต้องรดน้ำหน่อยแล้ว โอเค เสียพลังงานไปเยอะเหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะไปเยี่ยมพ่อมดดี แล้วว่ามันไปยังไงเดี๋ยวก่อน โอ้มีต้นไม้เยอะเลย แต่เราไปยังไงได้บ้าง ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย นี่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ฮ่า มาสิ ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อมดนะจ๊ะ ทำอะไรวะเนี่ย ข้ามีนามว่ารัชโมเดียล ผู้แสวงหาสัจธรรมแห่งมนตรา สื่อกลางระหว่างสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่ไร้ตัวตน ผู้เชี่ยวชาญแห่งธาตุทั้งเจ็ด ผู้พิทักษ์แห่ง อะไร ห้องศักดิ์สิทธิ์ เจ้าคงเข้าใจแล้วสินะ เอ๊ะ เจ้าผู้ข้ามองเห็นการมาถึงไว้นานแล้ว มาสิ ข้าจะให้เจ้าดูอะไรบางอย่าง ดูอะไรวะ จับตาดูให้ดี จับตาดู หนูเหรอ เจ้าเคยเห็นหนึ่งในพวกนี้มาก่อนใช่ไหม พวกเขาเรียกตัวว่าจูนิโม เป็นจิตวิญญาณลึกลับแต่ทว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างจูนิโน่ตัวนี้ไปเสียจะถูกพบเจอ ข้าไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมพวกเขาถึงเข้าไปอยู่ในชุมชนของเจ้า แต่ไม่มีเหตุต้องกลัวพวกเขาหรอกนะ เจ้าพบแผ่นป้ายสีทองที่เขียนด้วยภาษาแปลกๆนั่นเหรอ อ๋อ ช่างน่าสนใจจริงๆ รออยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะไปดูด้วยตัวเองแล้วข้าจะรีบกลับมา อ้าว วาร์ปเลย เอออย่า ข้าเจอบันทึกนั้นแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ภาษาเลือนลางนักแต่ข้าสามารถถอดรหัสออกมาได้ เราจูโน่ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านในทางกลับกัน เราขอของขวัญแห่งหุบเขาแห่งนี้เป็นการตอบแทนหากท่านเป็นหนึ่งเดียวกับป่าแล้ว ท่านก็จะเห็นลักษณะที่แท้จริงของแผ่นป้ายนี้ เดี๋ยวกับป่าพวกเขาหมายถึงอะไรกันนะ ฟุตฟิตฟุตฟิตอะไรฟุตฟิต <laughs> อ้าว ฮะ มานี่ อ้าว มานี่ หม้อใหญ่ของข้าเต็มไปด้วยส่วนผสมจากป่า ต้นเฟิร์นหนอนด้วงมอสเห็ดพิษ เคลือบคาราเมลเจ้าได้กินไหม นี่ลองดื่มดูสิ ได้สารสกัดแห่งป่าเหล่านี้ไปทั่วร่างกายเจ้า หืม เฮ้ยเฮ้ยกินอะไรเนี่ย กินสุ่มสี่สุ่มห้านะ เอา จัดไปละ เฮ้ย บวกพลังงานด้วยเหรอ อ้าว เหมือนละ อะไรเนี่ย พ่อมดทำอะไรข้าเนี่ย เจ้าได้รับพลังเวทแห่งป่าแล้วตอนนี้เจ้าสามารถถอดรหัสความหมายที่แท้จริงบนแผ่นป้ายจูโน่ได้แล้ว อ้าว อ๋อ หลอกให้เรากินอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย มาหลอกให้เรากินอะไรก็ไม่รู้นะ นี่คือป่าใช่ไหม มีอะไรให้เราเก็บเยอะเลยนะจริงๆ นี่คือป่านะจ๊ะ แล้วก็เคลียร์ซะหน่อยฟาร์มของไปนะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับอ๋อตรงริมฝั่งแม่น้ำนะ โอเค ครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับใน part นี้นะครับ นะวันนี้เราก็ได้มาโจหอคอยพ่อมด <laughs> นะกับเค้กการจับหนูนะครับก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใน part หน้าเรามาลุยกันต่อนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ